คุณผู้ชมและน้องเอ๋ยฮะไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อน้ำวนกันหน่อยครับน้ำวนที่ว่านี้นะฮะที่โต๊ะฮะมันมีเครื่องเคียงอ่ะวนเหมือนแบบร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะคุณได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วคุณมานั่งปุ๊บคุณอยากหยิบอะไรคุณก็หยิบเลยฮะไปดูซิฮะตอนนี้ต้องบอกว่ากลายเป็นจุดเช็คอินนะฮะในพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วฮะมีหลากหลายเมนูทีเดียวนะครับไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อไข่มังกรและเตี๋ยวไข่ต้มยำครับตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่
เออ อา ค่ะ
แปดสิบสองทับเก้า ถนนเพชรเกษมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเป็นร้านที่แปดต่างจากร้านอื่นจุดขายก็คือโต๊ะน้ำวนนะฮะ
อืม นี่ไง
สังเกตดีๆฮะนี่
เออแปลกอะ
วนแบบนี้แล้วนะครับก็มีการนำกล่องพลาสติกใส่เครื่องเคียงนะไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวทอดแคบหมูลอยวนอยู่ในน้ำแบบนี้นะฮะอันนี้น่าจะถูกใจน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยได้หยิบจากหยิบแคบหมูอย่างเดียวแน่เลยพี่ดูทรงแล้วนะ
ค่ะ เลือกหยิบได้เลย
นี่ฮะแล้วก็ร้านนี้ครับเมนูเด็ดฮะก็คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อรสเด็ดไส้หวานไส้หน่อไม้ไส้กุยช่ายแล้วก็มีไส้วุ้นเส้นนะครับ
ค่ะ
ทำสดทุกชิ้นเอ
นี่ไง สด ๆ ให้เห็น
ทานกับน้ำซุปรสชาติหอมหวานเข้มข้นแบบนี้เนี่ยทำสดๆแบบนี้เลยนะฮะและยังมี เครื่องเคียงนะฮะลูกชิ้นไซส์ใหญ่ๆและเล้ง
ค่ะ โอ้โฮ ดูแต่ละอย่างถูกใจ
เล้งนี้ต้องแบบเนื้อติดกระดูกนุ่มๆนะฮะ
โอ้โฮ ดูลูกชิ้นสิ <chuckles> ให้ญ่จริง
โอ ย โตค่อยๆค่อยๆเคี้ยวนะฮะให้มันแบบ
อืม
ซึมเข้าไปทางกระพุ้งแก้มซ้ายกระพุ้งแก้มขวานะฮะมันจะฟินมากเลยนะครับเจ้าของร้านนะฮะชื่อว่าคุณปิยรัตน์ครับสุขสิริบอกว่าไอเดียนี้ฮะมาจากตอนที่ไปเที่ยวในพื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะ
ค่ะ <chuckles> อ้อ
แล้วก็ไปเจอมารู้สึกว่าเออสนใจดีมันแปลกดีฮะเวลาเรานั่งทานหรือว่ารอก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราเห็นอะไรที่มันอยู่ตรงโต๊ะเนี่ยมันก็เป็นการดึงดูดถ้าบางครั้งแม่ค้าทำช้าเนี่ยก็นั่งมองแบบนี้เพลินๆไปก่อนนะฮะจะได้แบบไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดนะก็เลยนำไอเดียแบบนั้นฮะลองมาใช้ดูมาประยุกต์ใช้กับร้านของตัวเองปรากฏว่าพอนำมาใช้ปุ๊บลูกค้าให้ความสนใจฮะแล้วตัวเองก็สะดวกสบายด้วยนะฮะไม่ต้องไปหยิบแคบหมูแคบหมูหยิบอะไรเนี่ย
ค่ะ อา อา เพลิน ๆ ค่ะ อา อยากหยิบอะไรหยิบเลย
ลูกค้าอยากหยิบแคบหมูก็หยิบอยากหยิบเกี๊ยวก็หยิบนะฮะนั่งชิมก๋วยเตี๋ยวไปด้วยฮะดูแล้วมันก็เพลินตาทำให้กลายเป็นจุดสนใจกับลูกค้าในพื้นที่ขายดิบขายดีจริงๆนะครับเอาแบบนี้ก็แล้วกันครับตอนนี้ฮะใครอยู่ในพื้นที่หาดใหญ่สงขลานะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังเปิดอยู่ฮะไปอุดหนุนกันได้ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อไข่มังกรและเตี๋ยวไข่ต้มยำครับอยู่ในพื้นที่ถนนเพชรเกษมฮะอำเภอหาดใหญ่เนี่ยนะฮะไปที่บ้านเลขที่พิกัดนะ แปดสิบสองทับเก้า
ค่ะ
เปิด เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มรับรองนะอร่อยอย่างแน่นอนนะฮะ
โอ้ ยาว ๆไปเลย โอ้ เห็นอย่างงี้แล้วแบบนึกถึงแบบซูชิเรือหมุน
อ่า
อะไรอย่างงี้เนาะ
ราคานะฮะก็เริ่มต้น เจ็ดสิบห้า บาทแต่
อา
เจ็ดสิบห้า บาทเนี่ยต้องบอกว่าคุ้มแล้วก็อิ่มนะฮะ
ใช่ก็ลูกชิ้นลูกขนาดนั้นนะ
ฮะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ